สวัสดีก็เอฟซี FC ทุกท่านอากาศดีดีวันนี้ฝนไม่ตกนะคะแต่พอลินลินเฉยๆจ้ะไปปล่อยลินลินเฉยๆ,ๆค่ะวันนี้นะคะอากาศดีค่ะเย็นสบายโอ้สวนธรรมนะคะพื้นก็ช่ำแฉะตั้งใจว่าจะเทปูนวันนี้ค่ะมากดดูเงินแล้วมันยังไม่พอค่ะจะเจพันกว่านะคะถ้าตัวในกระเป๋าสาวดํามีสาวดําออกทันทีเลยค่ะ นะคะก็บอกแฟนคลับนะคะที่จะได้เทปูนนะคะไม่เอาเกินนั้นค่ะนะคะขอแค่ได้เทนี่แหละค่ะขอแค่ได้เทปูนนี่แหละค่ะเนาะ,นะคะ่ะเมื่อคืนนี้ภูมิเจ้าที่นะคะซึ่งพระน้องได้นอนอยู่ที่สาราะกะอมนะคะก็มาเขียนให้เลยค่ะมาเขียนให้มาเขียนให้พระน้องเลยค่ะแล้วบอกว่า ามาร่วมทําบุญสร้างสรธรรมด้วยเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวค่ะเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวตรงตง้นตรง,งต้นปะดูใหญ่เลยค่ะต้นประดูใหญ่สูงๆที่ว่าทางเดินลงทางเดินลงไปหากระท่อมหาศาลากระท่ะทอมพ่อปู่สามแปดเก้านั่นละค่ะที่เสาดําไถ่ให้ดูนะคะนั่นละค่ะตรงคือตรงด้านขวามือนั้นพ่อปู่ให้เอารูป เหมือนท่านเอาเสียงเดียวมาก่อนแบบเราไปถามเขาแล้วนะคะราคาสามหมื่นกว่าบาทให้ท่านให้ทําเป็นท่านให้ทําเป็นนั้นให้ให้ให้ทําเป็นฐานขึ้นมาว่างั้นนะคะแล้วก็ท่านบแต่มาหาพาน้องเมื่อคืนนี้เป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวใส่มงกุฎด้วยนะคะมาหาพาน้องอพาน้องเล่าให้ฟังนะคะมามาแล้วก็ ฉันเอาตัวเลขมาให้ตัวแดงนะคะตัวเลขตัวแดงค่ะเอามาให้กับพระน้องเนี่ยนะคะพระน้องบอกสาวดําแบบนั้นนะคะแล้วก็สาวดําก็เลยเอ,เอามาบอกแฟนขับนะคะท่านบอกว่าให้เอารีบเอาลงเลยว่างั้นนะคะเป็นเลขตัวแดงเบลลเลยค่ะตัวแดงตัวแดงนั่นมาเลยนะคะศูนย์แปดขอโทษจะกศูนย์สามแปดกับท่านผู้ชม ท่านเขียนให้เบลเลอเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็คงคงมันเป็นไม่ญาหรือเปล่าสาวนันก็ไม่ทราบเนาะท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิอยู่ประมาณสามชั่วโมงนี่แหละเสร็จแล้วก็ท่านไม่ค่อยสบายท่านนั่งนั่งนานไม่ได้นะคะแล้วท่าน่ก็มายิบแล้วจากนั้นก็เป็นคนแก่ผู้หญิงนะคะที่อยู่ที่ภูมะคะิค่ะมันเป็นเจ้าที่แล้วเนาะเพราะว่าท่านบอกว่ามาจากที่ภูมิ ปที่พิธีกรมเจ้าที่นะคะ,มา,ะ,ะ,คะมาเขียนให้พระน้องนะคะมาเขียนในพระน้อง038ตัวแดงๆมเาเลเลยท่านผู้ชมนะคะวันนี้พ่อปู่3 8 9ท่านไปที่ขอ,อ,อนแกนนะคะไปที่โรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรคหัวใจกตเป็นพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์นะคะแลแล้วก็เป็น ให้น้องนะคะลูกเก๋น้องชายนะคะพาไปค่ะเพราะว่าหลายๆท่านก็ก็บอกว่าให้ส่งเงินเข้าบัญชีไหนบัญชีส่วนตัวนะคะบัญชีส่วนตัวค่ะบัญชีส่วนตัวของพระน้องนะคะบัญชีส่วนตัวของพระน้องเป็นธนาคารกรุงเทพที่สาวดําบอกนะคะคือเป็นธนาคารที่ท่านใช้ส่วนตัวนะคะให้ท่านท่านได้ใช้ส่วนตัวเพราะว่าสาวดําไม่ไปกับท่านไม่ได้นะคะเราเป็นผู้หญิง ก็มอบหน้าที่ให้น้องชายกับลูกเขยน้องชายสองคนเป็นผู้ดูแลใกล้คิดท่านนะคะก็เลยบอกให้แฟนกลับอโอนเงินไปที่บัญชีนั้นเพราะว่าท่านจะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปกดได้ใช้ใจ่ายนะคะจะได้สะดวกนะคะก็คือหมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะคะเป็นหมายเลขบัญชีอของของสาวดําที่มอบให้ท่านไปตั้งแต่วันโน้ตละคะ่ะตั้งแต่วันที่ท่านเป็นเชี่ยวกว่วนนะคะ ก็เป็นธนาคารกรเทพหมายเลขบัญชีสองสามศูนย์นะคะเห็นน้นนะสองสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมสองสามศูนย์ศูนย์แปดเศูนย์ห้าหนึ่งามศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดแศูนย์ห้านึ่งค่ะท่านผู้ชมนะคะอ่าเป็นบัญชีของพ่อปู่นะคะ เป็นชื่อของสาวดำค่ะแต่ว่าบัตร ATM กับสมุดบัญชีท่านให้ธนาคารก็เปลี่ยนเปลี่ยนรหัส ATM แล้วก็ให้กับท่านก็จะจะให้ลูกศิษย์ท่านไปกดไปเปิดนะคะนะคะให้ลูกศิษย์ท่านไปกดใช้จ่ายในค่ารักษาพยาบาลน,นะคะเป็นเป็นเงินส่วนตัวของท่านที่ญาติโยมไดโอนให้ท่านนะคะเป็นปัจจัยของท่านที่ได้โอนอให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นการใช้ส่วนตัวนะคะ ส่วนทําบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามเกี่ยวกับสํานักปฏิบัติธรรมที่สานักกำลังก่อสร้างอยู่นี่ก็ต้องโอนมาที่หมายเลขบัญชีกรุงไทย4 2 2 0 6 0 8 1 4 1 4 2 2 0 8 0อ๋อขอโทวจะ4220608141422068141 0ธนาคารกรุงไทยค่ะ อันนี้เป็นค่าใช้ใจ่ายจีปถาถะในสวนท,ทมทั้งหมดที่สาวดำรับผิดชอบอยู่นะคะขออทุกท่านารับทราบตามนี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวเลขท่านบอกมาแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะตัวแดงแปดเลยค่ะก็คือเลข038ที่ภูมิที่ใหม่นะคะที่ภูมิมุมตรงนี้นะคะที่ที่พ่อปู่สีสุัวบอกให้ทำรูปปั้นท่าน ตัวตัวเดียวกว่าตัวหนึ่งกว่าตัวเล็กนะคะตั้นตัวประมาณ3ามหมื่นกว่าบาทต่านบอกอย่างนี้นะคะแล้วท่านก็บอกให้ทําตรงนี้ตรงนี้นั่นละคะ่ะบูมตัวนั้นละคะ่ะมาหาท่านเมื่อคืนนี้ท่านบอกอย่างนี้นะคะขอให้ทุกท่กทานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะส่วนเงินที่เทปูนนะคะ19,800กรบาทจะเท่ากับ20,000ืละค่ะนราคาอยู่7 0 0 0ค่ะท่านผู้ชม นะคะบอนั่นแล้วสาน้องก็ไม่นั่นอีกนะคะไม่ไม่ไม่ได้ทาอะไรตรงไหนอีกถ้าทําก็โนวดแล้วค่ะต้องหวยออกแล้วนว่นล้ค่ะคือไอที่จะทานะ่ะมันมีค่ะมันมีค่ะอย่างห้องน้ําอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไว้หวยออกก่อนนะคะตอนนี้ก็อยากจะให้ที่ช่วยกันแค่ในเรื่องในในใน,ในเรื่องเทพื้นปูนก่อนค่ะเทพืนพ้นปูนที่ไอสาลากระท่อมนี่ก่อนค่ะนะคะไทยอุย้ยอุ้ยสาวนำน้ำเลือกออกแล้ว ไผ่ญ้าไปนับแล้วนะคะสาลา,ารวมทั้งไง้ตรงยื่นออกมาที่ที่จะเทเทปูนที่ว่าเอาไว้อ่าเป็นครัวนะคะเป็นหญ้ามุงนะคะทั้งหมดสามร้อยแปดสิบไผ่ค่ะอุ้ยสาวดำขนลุกชู้เลยใจหายแวบ,บเลยพอนึกขึ้นได้ตกใจเลยอุ้ยทำไมมันเหมาะเจาะขนาดนั้นน่ะเนาะไผ่หญ้าไผ่ญ้าสาลากระท่อมนะคะ นั่นแหละค่ะหลังนั้นแหละค่ะที่ว่ามียื่นออกมาที่ทําเป็นกระเทพื้นปูนหมดนั่นแหละค่ะแล้วทําเป็นครัวนะ่ะตรงนั้นน่ะค่ะที่ยื่นออกไปน่ะไผ่ยญาสามร้อยค่ะสามร้อยแปดสิบบาทค่ะโอ้ยโค้สามร้อยแปดสิบไผ่สามร้อยแปดสิบอันค่ะเออสั่งเป็นตึงออเีวออกันนี้บ้างเห็นวนั่ง่าเนาะค่ะ ขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะทีนี้สาวรำก็จะมาให้ท่านดูนะคะดูเนี่ยค่ะหมายเลขบัญชีของพ่อปู่นะคะท่านแคปไว้นะคะอันนี้คือเป็นหมายเลขบัญชีที่ท่านจะสมัยปัจจัยท่านใช้ส่วนตัวนะคะสัดส่วนตัวของท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่นะอันนี้ธนาคารของธนาคารกรุงเทพบัญชีพ่อปู่สามแปดเก้านะคะสองสามศูนย์ศูนย์แปด แปดนะคะเนี่ยบัญชีของป้อปู่นะคะใครจะถวายปัจจัยท่านที่ให้ท่านใช้ส่วนตัวเพราะท่านเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นก็ก็โอนมาบัญชีนี้ของท่านนะคะไม่ได้เกี่ยวกับสาวดํานะคะขออนุโมทนาสาธุด้วยกับทุกคนค่ะอันน,ะะนี้คด้บัญชีของป้อปูนะคะทีนี้สาวดาก็จะให้ท่านดูตัวเลขที่ป้อปูเพราะท่านเขียนให้ก่อนที่ท่นจะไปเนี่ยนะคะอ่ะอ่ะนี่ค่ะที่ท่านเขียนไว้เมื่อคืน อันนี้ค่ะเนี่ยค่ะปัญชีหนึ่งจิงคาเนี่ยค่ะได้เมื่อคืนนี้นะคะก่อนที่ท่านจะไปนะคะเนี่ยค่ะของพ่อปู่สามแปดเก้านะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะตัวเลขค่ะท่านมาให้ตัวนี้เลยค่ะคงจะเป็นแม่ญาติเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ภูมินั้นละคะ่ะอยู่อีก,อ,ก,อ,กอีกหัวมุมหนึ่งค่ะพ่อปู่โอเล็ก็อยู่หลังเก่าของพ่อปู่สามแปดเก้าพ่อปู่สามแปดเก้าก็มาอยู่ตรงที่ตามที่พ่อปูส่สีตุตมามาชี้ให้นะคะ นี่ยก่ภูมิมาบอกท่านเมื่อเมื่อคืนนี้แหละค่ะเมื่อคืนนี้ที่ท่านนั่งสมาธิสามชั่วโมงเสร็จแล้วท่านนั่งต่อไม่ได้นะคะท่านก็เลยเออเออเอียงกายลงมามามาหยิบมานอนนั่นแหละค่ะแล้วท่านก็มีผู้หญิงคนแก่ผมยาวเดินมาหาท่านบอกว่าช่วยจะมาช่วยช่วยสร้างสวนธรรมว่าอย่างนั้นก็เขียนตัวแดงๆนี่ให้ค่ะเนี่ยค่ะ <S <S แล้วท่านก็รีบเขียนนั่นไว้พอสาวดํามาท่านก็รีบเอา บอกนะคะแล้วท่านก็ไปนะคะไปไปไป,ไปที่โรงพยาบาลนะคะห้องนุ้งห้องน้าก็ยังยังยังไม่ต้องทํากันว่าอะไรไออกุก่อนค่ะนะคะห้องน้ํากาศก็จะเหมือนจะเหมือนอันเก่าในห้องน้ําก็หลายหมื่นอันนั้นนะคะไอที่อันเก่านน้ S <S นเนาะแต่สาวดาก็ทํามาทุกอย่างกแต่ตอนนี้สาวดาก็ไม่มีไม่ไม่ไม,ไม,มีกระบอกตามตรงว่าไม่มีะค่ะเพราะสาวดาคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วท่านผู้ชม ขอทุกท่านโชคดีนะคะตามนี้นะคะโอเคจ้าขอทุกท่านโชคดีจ้า